ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ The Choice Thailand
เลือกได้ให้เดทค่ะ
ต้องบอกวันนี้เชอรี่เนื้อหอมอย่างที่ว่าจริงๆนะ
เออเขาบอกว่าราศีเป็นปังไงแต่ว่าเพื่อน
ไปสองละ
เพื่อนๆบอกว่าอย่ามาแอปสวย
อย่า อย่ามาแอปสวย
ก็ไม่แน่ลองแอปสวยกันดูบ้างสิเผื่อจะได้แบบชลลี่
เอาจริงแล้วอันนี้เอาจริงแล้วนะ
เอาจริง
เอาจริงๆแล้วนะ
เธอดูหิวกว่าเก่าอีกตอนนี้
ต้องเอาจริงนี่ต้องเอาจริง
ขอพี่เฟียวฟาวแอปสวยให้ดูหน่อย
ไหนลองดูสิ
เห็นอย่างนี้ก็มีภาคอะไรบ้างนะจ๊ะ
ว่าน่ากลัวกว่าตลกอีก
อ้าว
มีเตะกันด้วย
ครับ
มีเตะกันด้วย
วันนี้มาแบบสั้นๆ
เอาสิ
ได้แบบหุ่นดี
โอเค
ขี้อ้อน
เชิญค่ะ
ยัง
อ๋อสั้นไป
ได้แบบหุ่นดีขี้อ้อน คุณตูน
สวัสดีครับ ชื่อตูนนะครับ เป็นผู้ชายที่สูงขาวตี๋มีซิกแพคนะครับผมฉายาของผมนะครับซิกแพคลายก้างปลานะครับ
ขอดูหน่อยค่ะ
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ
ขอดูหน่อยค่ะ
ซื้อซื้อซื้อเลย
โอเค โอเค ผมนะครับจะมีลีลาการง้อไม่เหมือนคนอื่นอย่างแน่นอนนะครับ
ยังไงยังไง
มา
ไหนซิกแพคลายก้างปลาคือว่ามันตรงกันหมดเลยใช่ไหม
น่าเอ็นดู
ทำไมคนมีกล้ามชอบเต้นท่านี้ไปเรียนจากไหนเหรอ
น่ารัก
น่ารัก
น่ารักสายย่อสายย่อ
เห็นเห็นพี่เขาแล้วนึกถึงปลาฮามาจิที่เราไปกินเมื่อวันก่อน
ทำไมทำไมยังไงยังไง
ทำไม
กล้ามอ่ะ
อ๋อกล้ามใช่ไหมลายก้างปลาอย่างนี้ใช่ไหม
เป็นคนเอวน่ารักมากอะ
แต่จริงๆเลือกเฟียวฟาวก็ได้นะคะ เพราะตอนเนี้ยเขาก็มีเพลงแบบว่า
เออลิงโก้
ที่สามารถ
อะไรอย่างงี้สวิงริงโก้
ก็เลือกเลือกเฟียวฟาวก็ได้
ดีงามเลือกพี่สิน้องน้องจะคิดอะไรเยอะล่ะน้องเลือกพี่เลยแล้ว
เลือกเฟี้ยวฟ้าวไปเลยค่ะ เพราะว่าจ้าจ๋าเห็นถ้าอยู่กับจ้าจ๋าเนี่ยคงต้องเห็นแล้วง่วงนอนนะคะ
ทำไมทำไม
คืออยากจะกินนมแล้วนอนเลย เห็นแล้วแบบหายหายใจไม่ค่อยทั่วท้องอะค่ะ
เออโอ้โห
อยากจะกินนมแล้ว
เธอบอกว่าเธอเอาจริงเธอเอาจริงจริงๆ
เออชลลี่
ชลลี่ทนไม่ไหวจะต้องหันมา
ใช่คือแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอเห็นเขาเต้นปุ๊บ
เลิกแอบ
ตอบเร็วๆพูดแบบมีหลักการว่าถ้าไม่เต้นอาจจะดูดีกว่านี้มากเลย
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยตกใจตอนเต้นนี่แหละก็เลยคิดว่าควรจะอยู่พี่เฟี้ยวฟ้าวเพราะช่วงนี้ก็มีซิงเกิลใหม่ด้วยใช่ไหมคะ
ซาบิงริโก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 ริซาบิงริโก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 ริโอ้ยอแรงยอแรงยอแรงได้เลยพี่ชอบน้องมาก
เวลาเวลาผู้ชายหน้าตาดีๆ แล้วทำตัวแบบเนี้ยก็ขี้เหร่ได้เหมือนกันนะ รู้สึกไหม
เดี๋ยวไปฝึกนิสัยให้
เออเฟี้ยวฟ้าว
สี่สาวสี่สไตล์ทีมไหนดีครับ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
เฟี้ยวฟ้าวครับ
เฟี้ยว
เฟี้ยวฟ้าว
ครับครับครับ
คุณค่ะ
นี่ไง
พระเอก เอ็ม วี คนต่อไปคิดไหมจะทำซิงเกิลใหม่ไหมจะทำซิงเกิลใหม่ไหม
เช็คของ
เช็คของก่อนเช็คของก่อน
เริ่มหนุ่มคนนี้ครับก็เป็นหนุ่มเข้มสไตล์ไทย
มา
เป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ คุณเต้ครับ
สวัสดีครับผมเต้นะครับ ผมเป็นผู้ชายสูงคมเข้มสไตล์ไทยครับ หน้าที่ของผมนะครับ ผมมีหน้าที่ดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนครับ ครับ หน้าที่ของผมนะครับ
ไม่ต้องพูดแล้วไม่ต้องพูดอะไรอะไรมานี่
เดี๋ยว
ไม่ต้องพูด
หมดเวลาไหม
โอ้โหต้องบอกเลยออกมาต้องเป็นหนึ่ง เป็นหนึ่งชายไทยที่ ใส่ใส่เครื่องแบบแล้วโคตรเท่คุณเป็นตำรวจสวยนะครับ
เฮ้ย เฟิร์นเฟิร์นเราขอโทษนะที่เราว่าเธอไปเมื่อกี้วันนี้ดีจริงๆแหละ
จริงๆอ่ะ
ขอบคุณครับ ครับ
นี่หน่วยไหนครับ
ผมอยู่กองบังคับการอารักขาและควบคุมฝูงชนครับ
จะเอาอ่ะจะเอา
คุณคุณเหมาะมากที่คุณจะมาในเทปนี้คุณช่วยควบคุมสี่คนนี้หน่อย
โดยเฉพาะคนขวาสุดใช่ไหมครับ
ไม่ต้องไม่ต้องสนใจ
อะไรอะไรอะไร
ดูหน้ามันดูหน้ามัน ดูหน้ามัน มันนั่งแอบเกาหลีอยู่อ่ะคุณ
ไปไหนไปไหนคุณจ๋า
คุณคะคุณคุณรู้ไหมคะแวบแรกที่จ๋าหันมาเห็นคุณเนี่ยลืมรอดอที่บ้านไปเลยค่ะ
เดี๋ยวเอาว่าไงว่าไง
พวกเธอหยุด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 
กลับมาก่อน
อ้าวชลลี่
กลับไปนั่งที่ กิฟซ่าไปนั่งที่ จ้าจ๋าอิมเฟี้ยวฟ้าวไปนั่งที่
ว่าไงชลลี่
ทำไมไม่ทำหน้าที่คุณตำรวจเนี่ยฝูงชนกำลังแตกตื่นทำไมไม่ทำหน้าที่
ผมก็กำลังไปของผมเขาก็ตอบ
เดี๋ยว
อ่ะชลลี่ว่าไงว่าไงจะพูดว่าอะไร
คือจริงๆแล้วเมื่อกี้ที่ไม่ได้ทำท่าอะไรมากมายเพราะคิดว่าการที่จะเป็นคนรักของคุณตำรวจก็ต้องมีภาพลักษณ์ที่ดูดีด้วยค่ะเพราะว่า
โอ้โห โอ้โห
เฮ้ยเฟี้ยวฟ้าว
นี่นี่นี่
กลับบ้านเถอะ
เดี๋ยวนะตะกี้ตะกี้ที่เห็นคือสคริปต์นะคะจริงๆแล้วอิมไม่ใช่คนอย่างนั้นจริงๆค่ะ ทุกอย่างคือการแสดงหมดเลยค่ะ
ไม่ทันหรอปะ
เออ
ไม่ทันหรอปะ
คุณตำรวจ
ครับเขาฆ่ากันแบบนี้
ตอนนี้เขาฆ่า
มันอยู่ที่เราแล้วถึงเขาจะฆ่าอะไรกันยังไงอยู่ที่คุณว่าคุณจะ
อยู่ที่คุณละ
เลือกใครมากกว่า
คุณทีทัศน์ธรรมวิญญา
อ่า
พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้ว เลือกใครดีคะ
ไม่ต้องเลยเลือกอีก
ผมเลือกพี่กิฟซ่าครับ
ทีกิฟซ่า เชิญค่ะ
ขอบคุณครับ
เออ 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 เออเออ มาดูคนต่อไปเริ่มครับ
อารมณ์เสียนะ ติดอยู่ตรงนี้อยู่
โอ้โห
บอกแล้ววันนี้คัดมาดีทั้งนั้นนี่ถึงขนาดยอมที่จะเอาตัวเสี่ยงเข้าไปในกรมตำรวจแล้วก็เอามาเลยนะเนี่ย
แน่ใจเหรอว่าคัดมาดีอ่ะ
อะไรนะ
แน่ใจเหรอว่าคัดมาดีอ่ะ
เออ ก็เลือกไม่ดีเองอ่ะ
อ้าวเรามาดูคนนี้ดีกว่าครับผมเป็นนักร้องหนุ่มสุดเซอร์
นี่แหละ
เสียงก็ดี
ถูกต้อง
คุณอาร์ตครับ
มา
สวัสดีครับ ผมชื่ออาร์ตครับ เอ่อ ผมเป็นผู้ชายสูงผอมครับ เอ่อปัจจุบันเป็นนักร้องครับ
ไม่ต้องหันมาเลยนะ จอง
ผมอาจจะเป็นผู้ชายที่ไม่มีรางวัลการันตีอะไร แต่สำหรับเรื่อง การดูแลผมใช้ชีวิตเป็นประกันได้ครับ
ไม่หันเนี่ย
โปรดหันมาเถอะนะครับ
รักฉันรักฉันเธอ นะ จะไม่ทำให้เธอเสียใจ รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว เจ็บกับใครที่เธอมีแต่เลือกฉันเลือกฉันได้ ไหม ฉันจะดูแลเธอดีโปรดทำใจเธออีกที เพราะเธอใจฉันยังจะมี แค่ เธอ
หมดเวลา
หมดเวลา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว นี่แสดงว่าคุณนี่ หนีบที่สุดในชีวิตแล้วใช่ไหม
เฮ้ย
ก่อนก่อนพูดขอแรงหนึ่งได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ เฮ้ยแต่ร้องเพลงเพราะมากเลยนะ
ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวนะ
ไม่ตอนแรกเชอรี่เมื่อกี้เห็นมือแล้วพออิมหันมาปุ๊บดูปฏิกิริยาจากอิมแล้วเห็นมือเชอรี่บอกโอ้ไม่หันชัวร์ไม่หันชัวร์
เออ
ทำไมสุดท้ายคุณหันมา
ก็เสียงเขาแบบหล่อมากเลยคือว่าแบบต้องเป็นผู้ชายที่หล่อมากๆพอหันมา
เสียงเพราะ
เฮ้ยเพื่อนสาวนี่ว่า ไม่ใช่แล้ว
เฮ้ยพวกเราพวกเรา เรากลัวเขาจะเลือกเลือกมาเป็นเราจังเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เขาแต่งตัวเหมือนสมัยก่อนที่เราเป็นนักร้องเลย
เกอรี่เบอร์รี่เกอรี่เบอร์รี่เหรอ
แต่แต่เออเต้นเต้นได้
แต่เกอรี่เบอร์รี่เกอรี่เบอร์รี่ โต๊ะ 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 โต๊ะโอ้โห
ชัดเลยชัดเลย
เฟี้ยว ชอบเฟี้ยวชอบไปอยู่ในกระเป๋าเฟี้ยวแล้ว
ไม่ใช่เขาไม่ใช่เขาจะไปอยู่ในกระเป๋าได้ไง
แต่คนนี้เนี่ยโดนเสียงสะกดจิตหันมาพอหันมาแล้วตาลึกลัก หันมาทำไมกูจะไปที่ไหน
ใช่ไม่คือตอนแรกที่หันมาเนี่ยคือคิดว่าโอเคอาจจะไม่ได้ดูดีแต่ว่าพอเสียงหล่อคืออยากจะเป็นกำลังใจให้คนที่แบบรูปร่างหน้าตาไม่ดี
แต่เสียงเพราะ
แต่เสียงดีเขาต้องมีอะไรดีอยากสนับสนุนเขาคนเราอย่ามองที่เปลือกนอก
เออ
แต่พอหันมา
อนุญาตให้เดินมาตบได้ค่ะเมื่อกี้
ตบ
แต่พอหันมาก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นอย่างขนาดนี้
คือไม่ไม่คิดว่าจะเป็นขนาดนี้คือหมายถึงว่าฟังเสียงแล้วไม่คิดว่าหันมาจะสวยขนาดนี้ใช่ไหมคะ
ไม่คิดว่า
คะ
ค่ะ
อาร์ตเอาหมดลูกจะจับไปเลยค่ะ
ยอมสละมดลูกให้มาสีผมเดียวกันด้วย
ว่าไง
เฟี้ยวฟ้าว
จริงด้วยอ่ะ
คือเฟี้ยวฟ้าวเลือกคนแรกเลยพี่เขาชอบมาก
เออ
พี่ฟ้าเอานะ
แต่หันมาหันแต่มาอยู่กับจ๋าเหอะจะได้เป็นครบทีมเดียวกันทีมจ๋าชอบแบบนี้
เออ
เออมามาอยู่ด้วยกัน
เนื้อหรือจะไม่ปิดจ็อบชลลี่ดี
ชลลี่มีสองแล้ว แล้วทีมชลลี่นะ ดีดีแก
เออเขามาทีมเราไม่เสียหายนะ
ไม่
เรากำลังจะบอกว่าบางทีอ่ะเรามารายการนี้บ่อยแล้วปกติก็จะแบบว่าได้ไปเดทกับชาวต่างชาติได้ไปเดทคนแบบนั้นแบบนี้ ถ้าได้เดทกับลูกสาวก็ดีเหมือนกันเนาะ
ดี มาช่วยกันแต่งหน้า
เลือกได้ให้เดทค่ะ
เลือกเลยเลือกเลยสีผมเหมือนกันด้วย คิดอยู่เหมือนกันค่ะว่าจะเลือกใครดีเพราะข้างหลังเวทีกินหมดแล้วค่ะ
อ่ะ ก็ต้องเลือกมาแล้วหนึ่งคนสี่สาวทีมไหนดีครับ
ไปอยู่กับคุณแม่ ไปอยู่กับคุณแม่เดี๋ยวนี้
ขอเลือกสปีชีส์เดียวกันค่ะคุณแม่เฟี้ยวฟ้าว
สีผมเหมือนกันเลยนะจีจ้าจีจ้าสวิงโก้สวิงโก้สวิงโก้ริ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 โก้
เออ
เฮ้ย
ผมว่าเขามีเขามีจุดประสงค์ ถ้าไปเฟี้ยวฟ้าแล้วเผลอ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 จริงๆเนี่ยจะได้ฟ้าเฟี้ยวนะ เออสักแป๊บหนึ่ง
ได้พี่ด้วยเผลอๆไม่ไม่น่าได้น้องน่าจะไปหนักทางพี่แล้วล่ะ
นั่นแหละ อ่ะ
พี่ชอบผู้หญิง
เข้าไปอีกคนแล้วสำหรับนะน้องเฟี้ยวฟ้าว
เออ
ก็ไปไปมาแรงนะเนี่ย
เออน่ารักนะเนี่ยเอาไปแต่งหน้าเล่นด้วยกันอะไรอย่างงี้นะ
สองคนแล้ว
สองคนเข้าไปแล้ว
คุณชลลี่ก็สองคุณกิ๊ฟซ่าก็สองหนึ่ง
หนึ่งจ๊ะจ๋าหนึ่งเหมือนกันเดี๋ยวช่วงหน้าลองมาดูครับผมว่าใครจะปิดจ็อบก่อนกันสักครู่เดียวครับ